ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ โอ้ ของฝากย่าพาใน เอฟ ซี ถึงโคกหนองนาแล้วสะพายเอาเลยพี่น้องเอ้ยไป
โอ้อาจารย์ฟุ้งอยู่นี่ไปโน่นแล้ว
ไป ใครจะไปด้วย
ไปเลยโดนลงคลิปอยู่ ไปไหน
ของฝากป้าแตน
ของฝาก
มีอะไรให้มา
อะไรนะ
ผักดอง
อ๋อ
นี่ค่ะ ผักดองย่าพานะ เดี๋ยวเอาไปให้ป้าแตนก่อนเนาะป้าแตนยังไม่ทันได้กินข้าวนะคะ แมนอยู่บ่ปุ๊ <laughs> ฮะ อ้าว ลืม ผักดองนะคะ เอฟ ซี ใส่ถุงสะพายมาเลยนะ กินข้าวแล้วบ่เนาะอ้าว <laughs> เสียงผู้ใดบาดนี้ สมพัก <laughs> สมพัก โอ้ ยายตำแจวให้พร้อมเรียบร้อย
แก้วความเรียบร้อย
เออ กินกับหยัง
แก้วหัวปูก็หกเกลือ
แน่แจวหัวโปอีกแล้ว
ลูกเสือ
คุณนะสมพักก็ได้ใส่ตู้เย็นไว้เด้อจังบ่สม
สั่งขายคนหนึ่ง
จากมักทั่วจากมักหยังล่ะสิ
เสียงฟังวะ
เอาเอาใส่ตู้เย็นไว้
หลายถุงบาท
โอ้ยหลายแล้วหม้อบักใหญ่ค่ะแจ่วเรา เราตำแจ่วใส่ปลาแดกแซ่บนะ
มามาไม่ยังละบาท
ฮะ
นี่
<laughs> ว่า
ออกจาก ออกจากควาย
ว่ามันมามาอีหยัง
มันออกจากควายเมื่อกี้นี้
มันหาบ่ทันได้สมหรอกว่าคันเมื่อวานยามแลงเฮ้ยเสียงอีหยัง
บูบาบูบา
เอาเสียงอะไรเนาะ
จ้าเหลืออันเล่นได้นะมีว่าดิ้งกับไอ
เป็นลูกย่าอาชิแล้วบาทนี้ฮะบ่แม่นลูกเปรี้ยวแล้วบาทนี้ฮะ
โอ้มันติด
ไม่ได้ถุงดำเสื้อถุงดำขยะ
ยังไงเรียนอันนี้มันเป็นสารเคมีอะไร
เออย่าเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ไหมสมผัก
กำลังพอดีกิน
แต่ว่าบ่ทันได้สมดอกว่า
ไปฟังกินแล้วพอดีกินดี
เออ ผู้มากินกับอัน
อันนี้ระวังเนี่ยว่าจะให้ได้งอยดินร้ายไปเลย
เออ
นั่งมาได้เย็น
เขาเอิ้นหยังก็สลามบ่สิพากันเฮ็ดหยัง
แถวนี้ได้อย่าเอาเชียงมาเขาแถวนี้ได้
<laughs>
โอ้ย
สมผักสมผักสมแล้วบ่
เมื่อไหร่งานตายแล้วน้ำส้มไก่แล้วนี่คืออยู่
อืม
เย็น
เอานี่
แจ่ว
เอานี่
เย็น
เย็นคักอหลีว่ามื้อนี้อุ้ยหนาวแฮง
มันแบบว่ามันเย็นมันเย็น
อ้าวมีเฮอดินน่ะเลยให้อากา
มิน
ใครซื้อมาให้
อยู่เฮิรนแม่มันนะเอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
มิน
ไม่ซื้อมา
แหละ
เอะ
ไม่ไปซื้อ
เอะ
เป็นเคมี
ฟังยาก
เอออารามอารามอารามเป็นอารามนั่น
มันเป็นอาราม
มันเป็นอะไรมันให้หูจักก็หดคอย
แหละ มันเป็นอารามอารามนั่นแหละ มันไม่ได้
หูจักก็หดคอย
อารามนั่นแหละไม่ให้เล่นนั่น
เออ
อาราม
มันไม่ได้อารามนั่นแหละ
มันเว้ามันหู
เออมันดึงดึง
มันให้หูจักก็หดคอยคอยแล้วมีหูจักกับมัน
นั่น นั่นมันว่ามันมัน
เป็นอะไรเป็นอะไร
มันดึงดึง
มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นอาราม
มันเป็นอาราม
อืม
โอ้ย
อืม
มันเป็นอาราม
มาดึงมาดึงอารมณ์
อะไรมีนอารามอารามมามาให้หนูหน่อยให้หนูหน่อย
โอ้
ก็เดี๋ยวคือมันล่ะ
รู้จักไปเบิดหั้นเนาะ
เออมันให้หูจัก
จักไปเบิด
อืมป๊าดคือหนาวแท้สั่นงักๆอยู่
โอ้หนาวแล้วขอจงไปนั่งพื้น
ป๊าดขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จนว่า
เส้นสิ
บ่ฟ้าวเอาใส่ก็ได้ย้านบ่สม
บอกปะเอาไปตั้งไว้คุณ
ใครรอบมันจะเริ่มกินแล้วนะ
ไปละปะ
แต่ว่ามันบ่หนาวเนาะมัน
ไปยางไปลูก
เอออือมันบ่ร้อน
บ่ฮ้อนเลย
มันบ่เป็นง่าย
เอาเฮาไปตั้งไว้อยู่
ไง คนที่นั่งใส่คนก็น่าเหมือนวะ
อืม
เสียอารมณ์อารามอารมณ์อาราม
อันนี้ของอันนี้ของย่าพาเด้ของข้อยหาก็คั้นมาเช้านี้
อืม
พากันไปว่านอนมาบ้านก็ได้
เดี๋ยวพักบัวมาใส่บ่
เออได้ผักบัวมาก็พากันคั้นแล้วบาดนี้
คนไม่ต้องตีท่านั่งป้านะคะ
<laughs> อุ้ยนั่งบ่ได้
ต้มผักย่าพามาแล้วนะคะทุกคน
หนาวคักพี่น้องนี่เด้เราตำแจ่วมาให้พร้อมเด้
อืมย่าพาตำเจียวปลาร้ามาให้ด้วย
ใส่ปลาแดกโตย่า
เกือบประเด็กยังไง
ว่า
โอ้ยแซ่บ
เออ
ลูกชายเพิ่นอิ่มก่อนเนาะค่ะลูกชาย
มีร้านซื้อให้ฮะ มันหนาว
อืม
เพิ่นบ่อิ่มให้ลูกชายเพิ่น
ทุกคนมันก็แหลนี่แหละมันหนาว
จังว่าหั้นแหล้ว
เออ
ลูกชาย
ย่าพาตำเจียวปลาร้ามาให้นะคะทุกคนปลาทับชีพร้อมแต่เรามีเจียวหัวโปกยังกินไม่หมดเลยนะคะยังจ้ำอยู่หน่อย
มินน้อย กินข้าวยัง หือ
แล้วก็
อันนี้นะคือบ่
ป่นปลาทู
ปนปลาปนปลาทูเลยลูกน้อง
หนาว
ฮะ
กินนะคะทุกคนแล้วแอดมินกินละ
อันนี้คือบ่หนาวนี่
<laughs> เข้ามากินทีหลังเขา
แกเอาเสื้อใส่เสื้อแขน
โอ้
มันหนาว
ยาวมาหนูมานี่ก่อน
เบิ่งแหน่เนื้อมันอุ่นแท้
เขาก็ต้องเอาผ้าห่มห่มไว้บ่เขา
มันกระด้าง
นั่งย่อๆกินนะพี่น้องไว้นั่งพื้นมาได้เพราะพื้นมันเย็นมาก
อุ๊ย โพดแล้ว
แล้วก็มะเขือ
เบ้ยมะเขืออันข้างกบบ่แล้วค่อยซื้ออันแบบนี้แล้วมาปลูก
เมื่อคืนนี่นะอันเซียวลุงเซียวสั่งยามาให้
บ่ว่าแม่นปลูกเองบ่ทันได้เป็นคือว่าเนาะ
ยังไม่ได้เป็น
หมูเองไม่ได้ผลอยู่น้ำท่วมซ้ำ
เอ้า <laughs> สูบน้ำใส่บ่
น้ำตัวเออน้ำจูบซื้อ
อืม
ใส่เสื้อแขนยาวลูกใส่เสื้อแขนยาว
ฮะ อืมหนาวแท
ทำอะไรอ่ะ
้
อ่ะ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 ใส่เลยนี่ใส่เสื้อแขนยาวก่อนมันหนาวลูก
นั่นแหละบาดบ่จักหนาวอหลีแหมเฮาจน
ใส่เสื้อแขนยาวค่อยเล่น
ไม่จักเลยจังนะพี่ลูกขวัญเจ้าท่านออกมา
สั่น เออแต่ว่าเนื้อมันอุ่นแถมบ่ได้เย็นคือเฮาเดะ
เสื้อก็น้อยเหรอเฮ้ยผู้
เออใส่บ่ได้ล่ะ
เสื้อก็ตัวเล็กแล้ว
เสื้อตัวเล็กแล้ว
บังคับใส่เอาตัว
อืมอ่ะเอา
เอา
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 เอา มีเอาเฮอเนี่ยนะมันคืออะไรมาลงมาให้มันของเด็ก
เที่ยงเอาอะ
เออมันเทเงาแล้ว
ถ้ามันอยากเล่นกับของเด็กของเด็กแล้วมันอยากเล่น
แม้มันซื้อมา
อืม
อ่าของเด็กมันหวา
อารามมาแล้ว อารามน่ะ
อันนี้ของอันนี้ของอะไรนะ ของอะไรนะของใครนะ
อืมไปละ
พูนพูน
เอาไม่บอกเดี๋ยวไม่ให้เล่นเลยนะ
ทาง่ายอีก
อืม
พายไง
ไม่ให้เล่นเลยนะ
ของใครนะ เมียนของ ของหนู
อ่า
ของเด็ก
อ่าประกอบใส่ได้บาท ประกอบสิใส่บาทมันสิดื้อบาท
<laughs> ฮะ
วันนี้ย่าพาคัน
อืม
มาคือว่านี่บ่
<chuckles> อืม
กินรสนัว รสสมพะนามีน่ะกินรสนัว
เออ มันบ่ได้ส้ม มันเย็น
กินรสนัวขี้มือยา
ถ้าแดดร้อนน่ะ มันอยากส้มแน่แล้ว ค่อยคั้นมื้อเช้านี้
อืม เราคันเมื่อว่าเมื่อคืนนี่บ่เราคัน
อืม บ่คืนล่ะ ยามแมลง
ยามแมลงเออมันก็ดี
เออ อู้ย ข้อยขี่รถมาสั่ง
เห็นมันเห็นมันฮ้อนนะพอดี ถ้ามันพันหนาวบัดนี้
อืม
มันยังขมอยู่บ่นะหรือขมอยู่บ่
บ่
มันขม เขาคั่นแล้วเขาก็ล้างออกซะก่อน
บ่ขมแล้ว คั้นแล้วก็ล้างแหม
เขาคั่นให้มัน
โอ้
เออ
อันนี้แล้วเขาก็ล้างออก
แม่น ผู้ลางคนคั้นแล้วเอาโลด ข้อยบ่กล้ากินข้อย
เราเอานั้นส่งเราเอาอันนั้นเนี่ยเมื่อกี้อันมาเฮออยู่บ่นะได้อยู่เอาอยู่บ่เมื่อ
อืม
อืม
กี้นี่
บ่ได้เอามา
เราตำแจ่วอยู่
ขี่รถไปสั่งของให้อีนางแหม่มเกือบแข็งตาย หนาวคัก
เมื่อเช้านี่บ่
อืม
นะคือ
หนาวเหอ
อิฐกับปูนเบิด
โอ้
มันหยังหวานหรอ
โอ้ยใส่แว่นตาแว่นตาไม่ได้เอามา
หมาน้อยหอน เสียงหมาน้อยหอนเอ้ย
มาเจอมาเจอแว่นตานะโอ้ยเท่จัง
บ่
ใส่แว่นตาใส่อุ้ยเท่จัง
ย่าบ่ ฮะ
นี่
บ่แว่นตาเพิ่นบ่
แว่นตาเพิ่น
ใส่แว่นตาน่ะมาใส่ให้เบิ่งดู
ไม่ได้ถือลงมานำ
ฮะ
ไม่ได้ถือลงมาเพิ่นเสื้อแล้วเพิ่นมาเพิ่นน่ะเท่เท่จัง
จักลูกไผ ฮะ มินน้อย
อันนี้เราจะต้องล้างมือนะ ล้างมือนะคะ
ค่ะมาค่ะ
ค่ะบอกป้าแตนก่อน
ห้ามเอามือไปจับปากนะ ล้างมือก่อนค่อยเอามือไปจับปากนะคะ
ค่ะ อ่ะ
อย่าเพิ่งจับ
แน่
อย่าเพิ่งจับ ต้องล้างมือก่อน
วาย เดี๋ยวสั่นงัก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 ชักตายเลย
เล่นเสร็จต้องล้างมือนะคะ
ค่ะบอก
เอ๊ะ อิหยังก็ถังมัน
ถังมันถังมันถัง
โธ่รุ่นใส่ถังเลยบ่
ถัง ถัง ใส่ถังใส่ถังไว้
อืม เอาใส่ไว้แล้วไปล้างมือ
ถังไว้ แล้วก็ไปล้างมือ
ใส่ถัง
อืม
ยัด
ยัดลงไป ใส่ถังเสร็จก็ไปล้างมือนะคะ
เขย่า
อาเหยา <laughs> อาเหยา
เขย่า เอาก็ได้มาครัวจ้ะ
ย่าแล้วมาให้ เราซื้อ เป็นตาแซ่บว่าอันฟักมันอ่อน อ้อ เปลือกมันบาง
เออ
เป็นตาตำแซ่บ
คือของเขาอันนี้ก็แซ่บ
อืม
แล้วเสร็จยัง
ถ้าอันฟักเขียวๆบ่แซ่บเด้อย่ามันแข็ง
แล้วไปล้างมือค่ะ
เรียบร้อย ไปล้างมือไป ล้างมือไป
เอาข้าวเก็บไว้แล้วก็ล้างมือได้เลยค่ะ
ไปเลย ไปจักแม่นลูกไผละบ่เห็นอยู่นำแม่เพิ่นจักเทื่อดอก
อืม
เอ้ยคนอีหยังวะ
ลูกแม่อะไรนะแม่หนูชื่ออะไรนะลูก แม่หนูชื่ออะไรนะ
อืม
แม่เปรี้ยวค่ะ
เอ
แม่เปรี้ยว
อ
เอ้ย แม่เปรี้ยวอยู่ไหน
ไอเปียทำงานค่ะอะ
ฮะ
แล้วหนูหนูอยู่กับใครคะตอนนี้เอาละไปแล้วบาทดิ
ไปหาไม่เปรี้ยวแล้วบัดนี้ ไปหาไม่เปรี้ยวแล้วบัดนี้
<laughs>
หนามเท่านี้
มินน้อยขี้โม้อุ้ยหาวหนาวจนสั่นเพิ่นน่ะเสย
อยู่กับสว ลูก
<laughs> เมื่อคืน
เอาอย่าเพิ่งไปเล่นกับป้าแตนก่อนทำอะไรกับป้าแตนเมื่อเช้านี่นะ
<laughs> ยายังบ่ครบแปดนาที
ไปเลยกินข้าวเปล่าน้ำไปเลย
เมื่อเช้านี่ไปเฮ็ดหยังกินกับป้าแตนกินขนมบ่
อืมเล่นเนาะ
กินขนมกับป้าแตนบ่กินขนมขโมยขนมพระพี่น้ำมนต์บ่
เออ มื้อนี้หนาวคักแท้ๆเด้เมื่อวานบ่ได้หนาวปานนี้
เนาะ
แม่น
บ้านยัง
เอาเอาต้มเส้นให้
ผู้ดีละเซอร์ผู้ดีละเซอร์ผ้าข้าว
ต้มเส้นให้บ่นุลืมเอามาให้มันแม่อยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์พู้นไปเอา